วันนี้เรารอคอยต้นกับมิ้นท์เฉลยแล้ว คู่จิ้นหรือคู่จริง รู้คำตอบถึงกันเถอะจับพุ่งพุ่งความรักครั้งใหม่ ล่าสุดในช่อง ยูทูบ ที่ดูไซ เอ็ม เอส จี ยู ไซ ที่หนุ่มต้นนั้นได้ทำร่วมกับกับพี่สนิทอย่างไอ พิธิพงศ์โดยแป๊บที่ได้เปิดตัวสาวสวยแขกรับเชิญในรายการจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสาวมิ้นท์นั่นเองค่ะ ทั้งทั้งดูตามใน ไอ จี อยู่แล้ว โดยต้นบอกว่าเป็นแฟนคลับมีต้นตาม ไอ จี อยู่แล้ว ส่วนส่วนมิ้นท์ตาม ไอ จี ต้นตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเล่น ไอ จี แรกจนจำไม่ได้ว่าฟอลโล่ตอนไหน ความโสดมิ้นท์ก็ได้โสดมาสองปีแล้ว ไซไซมากสถานะเป๊กสเปคก็ขอบคุณผู้ชายอายุมากกว่า สูงกว่า ตรงกับต้นเลย เมื่อถามต้น